ในความมืด หลังจากฟื้นคืนสติและถูกมัดมาในหีบที่ถูกอัดด้วยหม่อมกัลยามานั้นตัวของหม่อมกัลยามีความอ่อนแอหลังจากโดนยาสลบอุดเข้าก่อนถูกบรรจุลงในหีบก็ไม่ได้ไหวติงฟื้นคืนสติ ตลอดทางที่ถูกรถสะบัดฟึดฟัดอยู่ในหีบนิดหลับหลับตื่นตื่นสมองปวดร้าวเพราะลำแขนอันหนักของไอ้เสือคล้อยที่ฟาดลงมาบนท้ายทอยหล่อนยังไม่ปราณีปราศัยต้นคอของหล่อนร้าวระบมและปวดอย่างหนักหน่วงแต่ก็ไม่ทำให้หล่อนคลายความแข็งแกร่งลงได้เลย ในขั้นแรกหล่อนได้รับความตกใจเมื่อกลุ่มคนร้ายกุ้มรุมเข้ามาจับตัวหล่อนแต่ครั้นเมื่อหล่อนตกอยู่ในหีบนั้นสมองของหล่อนก็ลำดับเหตุการณ์ได้สิ้น หล่อนถูกอัดอยู่ในหีบซึ่งมีใครคนหนึ่งนอนเบียดอยู่ใครคนนั้นจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากหม่อมกัลยาความกระทบกระเทือนที่ฟัดร่างหล่อนอยู่ไปมาเสียงเครื่องยนต์ที่ดังกระหึ่มบอกให้หล่อนรู้ว่าหีบที่บรรจุร่างหล่อนและหม่อมกัลยากำลังถูกบรรทุกรถจะไปยังสารทิศใดนั้นสุดวิสัยที่หล่อนจะรู้ได้ หล่อนไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้ปากหล่อนมีผ้าม้วนกลมก้อนใหญ่ยัดอยู่เต็มซ้ำยังมีผ้าอีกผืนหนึ่งมัดไว้รอบเพื่อป้องกันไม่ให้ม้วนผ้าที่ยัดปากหลุดมือและเท้าถูกมัดด้วยเชือกจนระบมไปหมดแต่กระนั้นหล่อนก็พยายามดิ้นรนพยายามใช้เท้าถีบไปทุกแห่งเพื่อค้นหาทางสู่อิสรภาพแต่ว่าไม่มีหนทาง หล่อนตั้งต้นคิดถึงว่าใครเป็นผู้รักตัวหล่อนและหม่อมกัลยาไม่มีใครอีกหล่อนเชื่อหล่อนหวาดระแวงมานานแล้วว่าเป็นการกระทำของไอ้เสือคล้อยหล่อนสงสัยชายร่างใหญ่ว่าเป็นลักษณะของเสือคล้อยความสงสัยของหล่อนจึงแน่ใจว่าเป็นไปตามนั้น นิดหลับหลับตื่นตื่นบางคราวหล่อนก็หลับไหลไปไม่ได้สติมีทั้งความเจ็บปวดรวดร้าวระบมอ่อนเพลียครั้งสุดท้ายหล่อนฟุบไปอีกครั้งหนึ่งหล่อนได้สติแต่ครั้งนี้ไม่ใช่ที่แคบๆเหมือนดังที่หล่อนรู้ตัวเมื่อครั้งสุดท้ายก่อนจะหมดสติมันกลับเป็นห้องเล็กๆห้องหนึ่งประตูหน้าต่างทุกบานปิดสนิทหล่อนถูกพันธนาการเช่นเดิมเว้นแต่เท้าเท่านั้นที่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้ หม่อมกัลยานอนแน่นิ่งอยู่บนแคร่ในห้องนั้นมีเครื่องตกแต่งอย่างลวกๆแสดงว่าไม่มีผู้ใดอยู่นอกจากใช้เป็นห้องเก็บของ นิดผุดลุกขึ้นทันทีหล่อนปราดไปยังประตูทันทีนั้นเองก็ใช้เท้าทั้งสองทั้งดันทั้งผลักถีบประตูอย่างรุนแรงครู่เดียวก็มีหญิงสาวคนหนึ่งโผล่เข้ามาหล่อนอยู่ในวัยสาวแต่งเครื่องแต่งกายที่คลุมอยู่เป็นลักษณะบอกชัดว่าเป็นประเภทที่สังคมรังเกียจหล่อนสวมเสื้อยกทรงชิ้นนิดเดียวนุ่งกางเกงแพรสีเขียวซีดๆเพราะเก่าลิปสติกที่ปากจางซีดผมเผ้ายุ่งเหยิง ถีบประตูหาเหวอะไรวะสายตานิดมองหญิงคนนั้นยังกินเลือดกินเนื้อหล่อนพูดไม่ได้ได้แต่กรอกตา หน้าที่มึงคือนอนจนกว่าพ่อมึงจะจัดการให้เรียบร้อยไป นิดพูดอะไรไม่ได้ทั้งที่พยายามจะพูดจึงส่ายหน้าพยักหน้าทำทุกอย่างเพื่อพยายามให้หญิงคนนั้นรู้ว่าหล่อนต้องการให้เอาผ้าผูกปากออก มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องแล้วถามหญิงสาวคนนั้นว่า แม่แมวป่าเขาต้องการอะไรไม่ทราบนกน้อยของฉัน ดวงตานิดที่มองหญิงชายคู่นั้นวาววามไปด้วยความดุร้ายมองหน้าชายหญิงคู่นั้นแล้วพยายามทำใบ้ให้เห็นว่าหล่อนต้องการอิสรภาพทางปากเท่านั้นเอง อ๋อแม่น้องสาวอยากจะพูดเหรอแต่เห็นลำบากสักหน่อยเพราะผู้ใหญ่สั่งไว้ว่าเจ้าตัวนี้ร้ายนักแต่ก็ดีเหมือนกันนะเรามีเรื่องต้องพูดกันอีกสักหน่อย เขาพยักหน้ากับหญิงสาวที่เข้ามาก่อนหล่อนก็เดินไปแกะผ้าออกจากปากหล่อนนิดหอบอย่างเหน็ดเหนื่อยเพราะหล่อนไม่มีโอกาสได้หายใจอย่างสะดวกมานานแล้วคอแห้งผากมองไปยังเหยือกแก้วที่บรรจุน้ำหญิงสาวเหล่าโจรหยิบแก้วมาส่งให้ที่ปากแล้วสำลักออกมาว่า อ๋ออยากแดกน้ำเหมือนกันเหรออีนี่เหรอที่เขาว่ามันสวยนักเห็นชมกันเปาะทีเดียว ดวงตานิดเท่านั้นที่บอกชัดว่ามีความพยาบาทอย่างแรงกล้าไม่แตกต่างจากสัตว์ป่าที่เต็มไปด้วยความพยาบาทเมื่อต้องบาดเจ็บในขณะนั้นมีเสียงคลางออกมาเบาๆผ่านริมฝีปากของหม่อมกัลยาทุกคนหันมองเธอเป็นตาเดียวกันเธอพลิกตัวน้อยๆผงกหัวขึ้นพอเห็นนิดม่านตาเธอก็ลืมตาโพลงชั่วเวลาเล็กน้อยนั้นเธอก็สามารถลำดับเหตุการณ์แต่แรกเริ่มขึ้นมาได้แต่เธอเองยังหาได้รู้ตัวว่าเธอถูกนำมาทิ้งไว้ยังสารทิศใดเธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้นอกจากมองนิดซึ่งมีสภาพคล้ายคลึงกับเธอแล้วก็มองคนแปลกหน้าทั้งสองอย่างหวาดหวั่น เมื่อเห็นหม่อมกัลยาตกอยู่ในสภาพอันน่าสงสารเช่นนั้นหล่อนก็ร้องขึ้นว่า ทำไมแกไม่แก้ปากท่าน หญิงสาวในกระบวนโจรหันขวับมาทางหล่อนทันที เอาผ้าผูกปากมึงออกก็ดีอยู่แล้วอีเวนมึงยังจะมาทำกำแหงเอากับกูประเดี๋ยวไม่ยันอกยุบ นิดมองหน้าผู้พูดหากว่าหล่อนอยู่ในอิสระหล่อนก็ใคร่จะได้ทราบความจริงนักหนาว่าใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ถูกยันจนอกยุบ เจ้าผู้ชายเดินไปหาหม่อมกัลยาก้มลงมองหน้าแล้วยกมือลูบคางดวงตาเขามีแววประหลาดนิดยืนมองความเคลื่อนไหวของมันยังปรารถนาจะได้กินเลือดกินเนื้อใครจะได้รู้ว่ามันจะทำอะไรต่อไป ยอดสวยสวยแน่คนหนึ่งเหมือนดอกไม้เมื่อแรกแย้มเจ้านั่นว่าเราหันหน้ามาทางนิดก่อนหันกลับมามองหม่อมกัลยา อีกคนงามเหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่งแล้ว กูนี่อยากจะรู้ว่าพวกเรามีใครบ้างอยากได้เชยชมดอกไม้สองดอกนี้ หม่อมกัลยามีความหวาดกลัวจนแทบชีวิตออกจากร่างนิดตัวสั่นเถิมไปด้วยโทสะแรงกล้าหล่อนเข้าใจความหมายของมันดีว่ามันหมายถึงอะไรมนุษย์เหล่านี้มีจิตใจลามกอุบาทอย่างสุดแสนพรรณนา กูอยากรู้นะเมื่อกูสองคนมาที่นี่ทำไมมึงต้องการอะไร หล่อนพูดด้วยเสียงอันดัง อีนี่โอหังนักเสียงหญิงสาวโจรร้องพี่พงษ์มัดปากมันเถอะหลงเสน่ห์สัตว์ป่าตัวนี้เข้าแล้วหรือไงยังก่อนฉันกำลังมีความคิดอีกอย่าง ว่าเท่านั้นผู้มีสันดานเป็นโจรก็ยกนิ้วขึ้นแตะขมับอย่างใช้ความคิด เงินทั้งนั้น เงินนอกจากเงินเรายังอาจมีเมียสวยๆกันด้วยแล้วผู้ใหญ่ของเราอาจมองการใกล้เกินไปแต่เราต้องมองให้มันไกลกว่าที่เราเห็นทางมาแล้วแม่เจ้าประคุณคนนี้1 ล้านสมพงษ์ชี้ไปยังหม่อมกัลยา ส่วนนางตัวนี้เอา500,000พอล้าน500,000ระหว่างคน 4-5 คนและลูกมือมันน้อยเกินไปเมื่อคิดว่างานเราทุกชิ้นต้องเสี่ยงตารางทำไมเราไม่คิดว่าเมื่องานชิ้นนี้เรียบร้อยปล่อยตัวคนเหล่านี้ไปแล้วไม่คิดเลยว่าแม่เจ้าประคุณจะเอารูปพรรณสันฐานพวกเราไปบอกตำรวจต่อจากนั้นก็ออกล่าพวกเรากันจ้าละวันเท่านั้นเองโง่พวกเรากำลังจะโง่แต่พวกเราจะโง่ไม่ได้ เขาเดินเข้าหานิดเอามือเชยคางหล่อนพางยื่นหน้าเข้าไปนิดคิดว่ามันกำลังจะลวนลามหล่อนก็สะบัดตัวถีบปังเข้าที่ท้องมาเล่นเอาสมพงษ์กระเด็นออกไปไม่ทันรู้ตัวพร้อมเสียงร้องด้วยความเดือดดาลของโจรสาวก็ดังขึ้นแล้วกลากเข้าหาหล่อน อีนี่ นางแมวป่าแม้จะถูกพันธนาการแต่ยังมีเท้าและปากเป็นอาวุธจึงยันท้องแม่สาวโจรด้วยเท้าขวาอย่างสุดแรงเกิดเหมือนกันแม้นั้นไม่ได้คิดว่าพิษสงของเท้าผู้หญิงด้วยกันจะรุนแรงพอหล่อนได้ประสบก็กระดอนหงายหลังล้มลงกลางห้องทันทีนั้นเองนิดผุบออกทางประตูอย่างรวดเร็วหล่อนไม่รู้จักทางในบ้านนี้ก็จริงแต่เมื่อมีช่องทางที่ไหนหล่อนก็วิ่งไปทางช่องทางนั้นทันทีเหมือนกันเห็นบันไดหล่อนก็ปลูดลงมามีเสียงสมพงษ์ร้องลงมาว่าเฮ้ยใครอยู่ข้างล่างจับอีนกกระจอกนั่นทีมันบินลงไปแล้ว มีชายสองคนสวนขึ้นมาสกัดหล่อนนิดที่อยู่สูงกว่าก็ตัดสินใจอย่างคนบ้าดีเดือดว่าตายเป็นตายแต่ไม่ยอมใครง่ายๆก็กระโดดผุงลงจากบันไดทุ่มตัวลงไปหาคนทั้งสองที่วิ่งขึ้นมาทั้งสามกลิ้งหลุนหลุนลงบันไดไปอย่างไม่เป็นท่าฝ่ายที่พยายามจะจับตัวนิดมีกำลังและความดิ้นรนไม่เข้มแข็งเหมือนฝ่ายที่กำลังจะหนีซึ่งตัดสินใจตายเป็นตายจะตายอย่างไรไม่กลัวทั้งสิ้นนับประสาแต่ความตายยังไม่กลัวไฉนจะย่นย่อต่อความเจ็บปวดเป็นอย่างไรก็ขอให้เพ่นออกจากบ้านหลังนี้ไปก่อนเราหวังว่าจะได้ติดตามเจ้าหน้าที่หรือคนอื่นมาทำการช่วยเหลืออิสรภาพของหม่อมกัลยาคนหนึ่งที่ยังน่าเป็นห่วงยิ่งกว่าตัวเองดังนั้นเมื่อปากหล่อนเป็นอิสระนิดจึงตะโกนอย่างสุดเสียง เจ้าข้าเอ๋ยช่วยด้วยเจ้าข้าช่วยด้วยไอ้ผู้ร้ายมันจับตัวฉันมาช่วยด้วยชาวบ้านทั้งหลายช่วยด้วย หล่อนวิ่งพลางร้องพลางเสียงหล่อนที่ตะเบงร้องออกมานี้ร้องยังคิดว่าในชีวิตไม่เคยร้องได้เอ็ดอึงถึงปานนี้เลยเสียงร้องของหล่อนเหมือนพระกาฬผุดขึ้นมายืนต่อหน้าบรรดาเหล่าร้ายทั้งหลายนั่นเองเพราะเสียงร้องนี้จะพาเจ้าหน้าที่มาลากตัวมันไปสู่ตารางในบ้านจึงอลเวงกันขนาดหนักคนสี่คนพากันไล่กวดคนคนเดียวซ้ำยังเป็นผู้หญิงคนที่มีมือเป็นอิสระก็เห็นคงจะค้างเหลืองก็จะได้ตัวกันบังเอิญประตูใหญ่ทุกประตูใส่ดานหมดมือของหล่อนไม่สามารถช่วยตัวเองได้นอกจากเท้าที่วิ่งวนอยู่ตามห้องต่างๆเข้าห้องนี้ออกห้องนั้นถีบเข้าของเก้าอี้ระเนระนาดไปตามๆกันเสียงเข้าของแตกเปิงปลั่งโครมคราม จนในที่สุดหล่อนก็ตกอยู่ในอำนาจของเหล่าร้ายอีกวาระหนึ่งครั้งนี้หล่อนถูกอุดปากแน่นหนาสมพงษ์กลากเข้าหาพร้อมง้างมือขึ้นแล้วเหวี่ยงปังลงบนใบหน้าหล่อนด้วยความเดือดดาลที่ทำมันวุ่นวายเดือดร้อนและตกใจแทบหัวใจหยุดเพราะหากว่าหล่อนออกนอกบ้านได้มันย่อมหมายถึงความเดือดร้อนอย่างที่สุดแล้วหล่อนก็ถูกลากตัวกลับไปยังที่เดิมอย่างไม่ปราณีปราศัยพอประตูเปิดนางผู้หญิงก็ใช้เท้าถีบหล่อนผวาเข้ามาล้มคว่ำอยู่กลางห้อง บ้านนั้นเป็นบ้านขนาดกลางอยู่ในเนื้อที่ที่ล้อมด้วยต้นขนุนขนาดใหญ่หลายด้านและต้นไม้ใหญ่อื่นๆมีรั้วสังกะสีเก่าๆผุพังล้อมรอบบริเวณบ้านตอนหน้ามีห้องแถวเก่าๆ 3-4 ห้องบังเอิญอย่างยิ่งขณะเสียงร้องของนิดดังขึ้นนั้นคนขับสามล้อคนหนึ่งที่เช่าห้องแถวสับปะรังเคอยู่เขากำลังทำการซ่อมรถเขาอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องของนิดพร้อมเมียเขาด้วยซึ่งก็อยู่ในวัยร่วมกลางคนแล้วที่โผล่ประตูออกมาถามเขา พี่ได้ยินเสียงร้องนั่นหรือเปล่าเนี่ยร้องอีกแล้วได้ยินไหมมันร้องว่าผู้ร้ายจับตัวมาให้ช่วยด้วยอุ้ยตายมันร้องใหญ่นี่มันเกิดฆ่ากันหรือยังไร ชายคนขับสามล้อตอบเมียออกไปว่า ไม่ได้เป็นเรื่องราวของเราอย่าไปยุ่งประเดี๋ยวจะเดือดร้อน เมียเขามองหน้าสามีอยู่ครู่ก็ทรุดตัวนั่งยองๆแล้วปรารภพี่ฉันสงสัยคนอยู่บ้านนี้เหลือเกินมันดูยังไงชอบกลหลบหลบหลุบหลุบน่าสงสัยเหลือเกิน สามีเงยหน้าพูดอย่างรำคาญ มันก็ไอ้พวกจับโป๊ยทั้งนั้นดูแต่ไอ้คนหนึ่งทีเลยมันไว้ผมจอนเสียยาวเหยียดอย่างไอ้พวกในหนังและอีกคนหนึ่งหน้าตาท่าทางอย่างกับเพชฌฆาตอย่าไปยุ่งกับพ่อกับแม่มันเลยประเดี๋ยวมันจะพานหาเรื่องกับเราเข้าเราจะพลอยเดือดร้อนกันไปเปล่าๆอีผู้หญิงอีกสองคนนั้นก็เหมือนกันนะพี่ท่าทางเหมือนกับพวกหากินมันก็ไอ้พวกนั้นแหละนี่มันคงอะไรกันขึ้นถึงได้กัดกันเป็นพลวันอีนั่นคงโดนตีนเข้าแล้วหาเงินให้มันใช้ไม่ทันไอ้พวกนี้มันบังคับและลงโทษด้วยตีนเท่านั้นเองเห็นมันนับไม่ถ้วนแล้วแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่เสียงร้องไม่ได้ร้องอย่างคนทะเลาะกันทุบตีกันนี่พี่ไม่ได้ยินเหรอมันร้องให้ช่วยมันว่าผู้ร้ายขโมยตัวมันมา สามีพยักหน้างึกๆแล้วคลาง เท่านั้นเองเขาก็วางมือจากเครื่องมือที่กำลังแก้รถขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างใช้ความคิดพลางพึมพำ แกว่าอย่างไงฮะแล้วจะเป็นไอ้พวกที่หนังสือพิมพ์ลงอยู่เสมอไปหลอกลวงเอาเด็กผู้หญิงลูกชาวบ้านมาบังคับให้เป็นคนชั่วเอ๊ะมันยังไงของมันก็นั่นนะสิพี่มันจะยังไงของมันละมั้งหากเป็นอย่างพี่ว่ามันก็น่าสงสารเด็กเรามันก็มนุษย์เหมือนกับคนอื่นเขายากดีมีจนมันก็ยังมีใจสงสารเพื่อนมนุษย์หากเรามีลูกมีเต้าใครมันเอาลูกเอาเต้าเรามาทำอย่างนี้พี่จะว่ายังไงพ่อก็ฆ่ามันเสียทั้งโคตรเท่านั้นเอง ก็ถ้ามันเป็นจริงอย่างนั้นละพี่เอ้ยแต่หากว่าเราไม่รู้ว่าลูกเต้าเราอยู่ที่ไหนมันเอาไปซุกซ่อนเสียที่ไหนจะว่าอย่างไรก็หนังสือพิมพ์เขาลงวันนี้ไงเล่าฉันไปตลาดมาเป็นถึงคุณหม่อมคุณอะไรที่ไปเที่ยวบางแสนข้าทาสบริวารหญิงชายพร้อมมูลมันกลับลักเอาตัวมาได้หืมเขานิ่งคิดอยู่ครู่ ไหนเอ็งว่าไงนะหนังสือพิมพ์เขาว่ายังไง เอาก็ไอ้พวกผู้ร้ายมันไปลักเอาเจ้าหม่อมเจ้าอะไรไม่รู้กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งพวกผู้ดีที่ขี่รถยนต์นั่นแหละเขาไปทะเลทะเลอะไรกันไม่รู้มันพาเหาะมาแต่บางแสนไงเราพี่ตำรวจเที่ยวตามจับกันจ้าละวันไปหมดเห็นพ่อแสนเขาว่าหม่อมเจ้านะถ้าเป็นผัวประกาศให้สินบนตั้งหลายหมื่นละมัง ชายผู้เป็นสามีหันหน้าไปทางประตูบ้านเหล่าดาวหลายครั้งเขาใช้เวลานานมองเหม่อไปยังประตูบ้านนั้นแล้วคลางออกมา แปลกแล้วเว้ยผู้ดีแท้ๆมีคนมากมายก่ายกองไงถึงให้มันจับมาได้ เราเพื่อที่มันร้องมาตะกี้จะเป็นนางพวกนั้นเขาเราหากว่ามันเป็นจริงเราช่วยตำรวจเขาได้ก็หายจนกันเท่านั้นเอง <laughs> แล้วเราก็ไปบ้านของเราไม่ต้องมาขับสำล้อให้เมื่อยตุ้มอย่างนี้นะพี่ ชายผู้เป็นสามีพาจากสำล้อเขาเดินผ่านหน้าห้องตรงไปยังปากตรอกสั่งกาแฟดำร้อนมาแก้วหนึ่งเขานั่งมองถ้วยกาแฟยังไม่สนใจแล้วพรวดพราดลุกขึ้นดื่มกาแฟชำระสตางค์ให้เจ๊กอย่างรวดเร็วแล้วหวนกลับไปยังบ้านของเขาสวมเสื้อแล้วพาสำล้อออกจากที่นั่นโดยด่วน สมพงษ์รายงานให้ผู้ใหญ่ทองละว่องที่เพิ่งกลับจากธุรกิจของเขาว่านางแมวป่าแผงฤทธิ์อย่างไรบ้างผู้ใหญ่ทองหรือไอ้เสือคล้อยเมื่อได้ยินคำบอกเล่าเช่นนั้นก็ร้องว่า ฉันบอกแล้วอีเปรตนั่นมันไวยิ่งกว่าจิ้งเหลนดุยิ่งกว่าหมาบ้ามันเอาจริงนักหนาแล้วอย่างนี้ทำไมไม่กระทืบโครมให้มันแดดิ้นไปแล้ววะระวังหน่อย ว่องทำสีหน้าเคร่งรูปร่างมันผอมสูงเข้าหน้ากระดูกบอกชัดว่าเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมฉลาดและระแวง คือลาหลวมแทนจะได้ผลประโยชน์งามกลับจะได้เสวยตารางไปตามๆกัน สมพงษ์เสนอความคิดเห็นว่าเฮ้ยกันมีความคิดใหม่สมมติพ่อแม่นิดเกิดตกลงใจยอมให้เงินเราแล้วเจ้าชายองค์นั้นยอมให้เงินนางหม่อมคนนี้เป็นเงินตามที่เราต้องการแต่เรายังเสมือนมีเงาร้ายของตรวนเที่ยวเดินตามขาเราเรื่อยไปนุ้ยกันมีวิธีทำให้นางคนเหล่านี้อ้าปากบอกตำรวจไม่ได้ว่าเราเป็นใครรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเวลาเราอดเขาเรายังพอมีทางทำกินกับคนพวกนี้อีกด้วยนะในอนาคตเคยคิดบ้างไหมว่ากันมีหนทางสายแจ๋วทีเดียว ในชั้นแรกทั้งว่องและเสือคล้อยก็หวังเพียงเงินที่จะเอามาแบ่งปันเราแยกย้ายเตลิดเปิดเปิงกันไปสักพักหนึ่งหากตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วก็เป็นอันว่าไม่หันกลับมาประกอบโจรกรรมกันอีกต่อไปแต่ถ้าเงินนั้นวอดวายไปแล้วไซก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครั้นเมื่อสมพงษ์เกิดมีความคิดแยบคายในอันที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยแถมยังมีหวังจะได้รับเงินทองเพิ่มเติมในยามคับขันทั้งหมดก็มีความทะยานใจใครจะได้ฟังเป็นยิ่งนักว่าสมพงษ์มีอุบายอย่างไร ไหนว่าไปมีอะไรดีแสดงออกมาเลย ก็เราจะเอากล้องถ่ายรูปมากล้องหนึ่งสมพงษ์ว่าทันทีพลางยิ้มกลิ่มแล้วว่าเป็นในต่อ ถ่ายรูปมาสองคนนี้ไว้รูปชนิดไหนเล่าที่ทำให้ผู้หญิงผู้ดีอายจนแทบฆ่าตัวตายเราถ่ายอย่างนั้นไว้เราบอกให้รู้เสียว่าหากแม่เอาเรื่องนี้ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทราบเมื่อไรเราจะเอารูปของแม่เที่ยวโพนธนา เท่านั้นเองเหล่าร้ายก็แจ่มจรัสมองเห็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีอันใดจะเท่าเทียมผู้ใหญ่ทองหรือเสือคล้อยถึงกับกระโดดเข้าลูบหน้าลูบหลังสมพงษ์แล้วกล่าวคำสรรเสริญเยินยอเป็นการใหญ่ต่อจากนั้นสมพงษ์ก็ออกจากบ้านไปหากล้องถ่ายรูปมาประกอบกรรมลามกของมันให้ร้ายแรงยิ่งขึ้น สมพงษ์ออกมานอกบ้านก็เจอสามล้อคันที่เช่าห้องอยู่หน้าบ้านของเขาที่กำลังแล่นเข้ามาด้านปากตรอกก็เรียกไว้แล้วขึ้นไปนั่งโดยไม่ต่อราคาบอกจุดหมายให้ทันทีชายคนที่ขับสามล้อกลับรถพารถเคลื่อนที่สมพงษ์ถามขึ้นว่า
เพิ่งกลับมาเหรอ
เขาตอบสั้นๆ
ครับเพิ่งกลับ
แต่ก็ไม่พยายามจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเสียงที่ร้องเอะอะเมื่อสักครู่นี้เลย
เป็นยังไงเรา
สมพงษ์ว่าต่อ
พี่ชายเห็นอยู่ที่นี่นานแล้วสิอ๋อย่างเข้าปีที่3นี่แล้วครับไอ้บ้านที่ฉันไปเช่าเขาลือกันหนักหนาว่าผีมันดุใช่ไหมผมไม่เคยได้ยินนะครับ
เขาตอบอย่างระมัดระวัง
เห็นจะเป็นไปไม่ได้แล้วครับ
แล้วสมพงษ์ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปในทำนองว่าจะทำให้ชาวบ้านซึ่งอย่างน้อยก็มีสำล้อคนนี้เข้าใจไปในทางหนึ่ง แล้วสมพงษ์ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปในทำนองว่าจะทำให้ชาวบ้านซึ่งอย่างน้อยก็มีสำล้อคันนี้คนหนึ่งเข้าใจไปในทางหนึ่งและปากสำล้อคนนี้ก็อาจจะพูดให้เป็นที่เข้าใจของผู้อื่นอีกต่อไป
ฉันเห็นจะอยู่ไม่นาน
เขาว่า
ไอ้พวกเรามันพวกนายหน้าค้าขายไปเลยเดี๋ยววิ่งเข้ากรุงเทพเดี๋ยวออกหัวเมืองที่บ้านก็มีแต่ผู้หญิงอยากหาบ้านใหม่สักหลังพวกเด็กผู้หญิงไม่ค่อยชอบนักแม้ว่าใครจะมานั่งเล่าเรื่องผีเรื่องสางเอาเดี๋ยวนี่เราหยุดเลยเดี๋ยวฉันก็ไปพบเพื่อนอีกสักคน
หลังเขาเข้าไปทำธุระไม่นานก็กลับออกมาแล้วพกพาความผิดหวังกลับมาบอกหมู่พวกพ้องเขาว่าเพื่อนของเขาที่มีกล้องถ่ายรูปไม่อยู่และจะกลับมาราวๆค่ำว่องจึงว่า
มันจะเป็นอะไรไปเรายังมีเวลาจัดการเรื่องนี้วันพรุ่งนี้วันหลังที่เรานัดหม่อมกับพ่อนางนิดมาจัดการเราก็ถ่ายได้ถมเถไปว่าแต่เย็นเนี่ยให้ใครออกไปซื้อเป็ดย่างกับแม่โขงและเครื่องแก้มมากินกันสักหน่อยว่ากันให้มันสำราญทีเถอะนี่ท่านผู้ใหญ่ขึ้นไปดูนางแมวป่าเหรอไม่เป็นไรฉันอยู่นี่แหละ
ไอ้เสือคล้อยว่า
ทุบตูมเดียวขี้คลานพานตายห่าเสียด้วยซ้ำ
ว่องหันมาเตือนสมพงษ์เรื่องเหล้าแล้วโยนเงินให้สมพงษ์เขาบ่นอย่างคันคลานแล้วฉวยเงินนั้นออกจากบ้านไปแต่พอออกประตูก็พบสามล้อซึ่งขณะนั้นกำลังทำความสะอาดรถทันทีสมพงษ์ก็เรียกเข้ามา
หรือไปหาเป็ดย่างประตูน้ำให้อัวสักตัวเอาไว้ที่มันๆหน่อยนะเหล้าแม่โขง2 ขวดโซดา8 ขวดก็พอเหลือค่ารถไปเหลือทอนมาอ๋อขากลับแวะเอาน้ำแข็งติดมือมาด้วย
สำล้อรับเงินจากสมพงษ์แล้วก็พารถของเขาออกไปตามคำสั่งของดาวโจรตัวร้าย